สิทธิผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ต่างกันอย่างไร นะครับคำถามจากคุณอัชรา ตอบสั้นๆ ง่ายๆว่ามาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ต่างกันนะครับใน หนึ่ง ใน เจ็ด สิทธิ์ มาตรา สามสิบสาม มี เจ็ด สิทธิ์ มาตรา สามสิบเก้า มี หก สิทธิ์นะครับ ต่างกันที่มาตรา สามสิบเก้า ไม่มีชดเชยการว่างงาน ส่วนมาตรา สิบสาม สามสิบสาม มีนะครับ ส่วนอื่นๆจะมีทั้งส่วนที่ต่างกันและส่วนที่เหมือนกันนะ ยกตัวอย่างส่วนที่ เหมือนกันคือค่ารักษาพยาบาลนะครับ ไม่ต้องจ่ายเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าคนจะป่วยมากป่วยน้อยนะครับ ก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ ที่ไม่ที่ที่เหมือนกันไม่ต่างกันอีกคือค่า การจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรนะครับ แปดร้อย เหมือนกัน การทำคลอดจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน เหมือนกันนะครับ ส่วนอื่นแตกต่างกันที่ไหนครับ ที่การที่เราจ่ายมากได้มาก <laughs> จ่ายน้อยได้น้อย ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ จ่ายสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าคุณได้รับบำนาญชราภาพนะครับ สูงสุดคุณก็จะได้ฐานที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ จ่ายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ฝ่ายเดียวด้วยซ้ำไปนะครับ คุณจะได้บำนาญชราภาพสูงสุดฐาน สี่พันแปดร้อย นะครับ อื่นๆนะครับ การทดแทนการว่างงานขาดรายได้จ่ายที่ฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฐานเงินเดือน ถูกไหมครับ ตัวมาตรา สามสิบสาม นะครับ ได้เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย นะ มาตรา สามสิบเก้า ฐานเงินเดือน สี่พันแปดร้อย ได้ สองพันสี่ร้อย อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆสั้นๆ หวังว่าพอจะเข้าใจนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ